คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมและทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผม เเพนด้าสล็อต นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Rooster Rumble นะฮะ หรือว่าเกมไก่ชนนั่นเองนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาดูกติกาตัวจ่ายกันต่อนะฮะ อันนี้ก็เป็น scatter สามตัวนะครับ สัญลักษณ์ไก่สีม่วงก็จะจ่ายสูงสุดนะฮะ ตัวคูณนะครับในเกมคูณสูงสุดถึงคูณห้านะครับ ทุกครั้งที่เราแตกไก่มันจะกระโดดจิกกันนะฮะโอ้เอฟเฟกต์มันดีทีเดียวนะฮะ นี่ฮะสัญลักษณ์ scatter สัญลักษณ์ Y นะครับก็จะเป็น sticky Y นะครับที่พอเราเข้า Y ปุ๊บมันก็จะไม่ไปไหนนะฮะ ส่วนสัญลักษณ์ scatter ในเกมนี้ก็สามตัวนะครับ ก็จะเข้าแปด free spin นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้ผมพกทุนมาที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ จะ bet ให้เพื่อนๆดูที่ตาละ ห้าสิบ บาทนะครับ ผมจะกด auto ไปก่อนนะครับ ฟีเจอร์พิเศษของเกมนี้ก็คือ Sticky Wire นะฮะเพื่อนๆ กับฟีเจอร์ free spin นะครับ ก็เราต้องการสัญลักษณ์ scatter สามตัวนะครับ ก็จะได้เข้าโหมด free spin นะฮะ ส่วนสัญลักษณ์ Y ที่เป็น Sticky Wire นะครับ ก็จะมีตัวเลขขึ้นอยู่ข้างบนนะฮะ ทุกครั้งที่ Y มีส่วนในการแตกนี่ฮะสองนะครับ Y จะยังไม่ไปไหน จะยังเหลือหนึ่งแล้วก็จะแตกอีก แล้วก็จะหายไปนะครับ จะไม่ใช่ว่าครั้งเดียวแล้วแตกนะฮะ เห็นไหมสามนะฮะ แตกไปหนึ่งสัญลักษณ์ Y ยังเหลือตัวเลขขึ้นอยู่สองนะครับ อย่างที่เห็นบนหน้าจอนะครับเพื่อนๆ ก็ลองมาเล่นดูฮะ ไก่ชนนะฮะ เกมนี้ เสียงเอฟเฟกต์เร้าใจดีดีทีเดียวนะ เวลามันกระโดดตีกันนะครับเพื่อนๆ ปับปั๊บปั๊บเสียงดังแน่นมากนะครับ เวลามันจิกกันฮะ ผมก็ไม่เคยดูกีฬาไก่ชนนะครับ ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าตีหรือเรียกว่าจิกนะฮะ เพื่อนๆใครเคยดูก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ <laughs> ก็มาดูกันนะครับ วันนี้ทุนผมจะสู้กับมันได้ยาวไหมนะครับ bet ที่ห้าสิบนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมคำนวณต้นทุนให้ดีๆนะครับ วันนี้ช่วงนี้ผมงบน้อยนะครับ ผมก็จะต้อง bet น้อยไปก่อนนะครับ แล้วอยากจะไล่ bet ยังไงก็ค่อยว่ากันนะฮะนี่นะครับ scatter เป็นตัวไก่สีทองสวยดีจริงๆนะฮะน้องไก่นะครับ น้องไก่ช็อตนี้ฮะมา mega win เลยนะครับโอ้ไปถึงซูเปอร์นะฮะเนี่ยฮะมันก็จะแตกแล้วตัวคูณอ่าในแต่ละครั้งที่เราชนะนะครับ มันก็จะคูณหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อนๆแต่ในฟีเจอร์นี้ผมไม่แน่ใจในฟีเจอร์ free spin นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะเริ่มที่คูณเท่าไหร่นะนี่ครับทุกครั้งที่มันชนะนะฮะป๊าบเนี่ยฮะแตกสัญลักษณ์ Y เหลือสองนะทุกครั้งที่ชนะตัวคูณจะเพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับอ่าเป็นคูณสามแล้วนะครับ สัญลักษณ์ Y ก็ที่เป็น Sticky Y เป็นฟีเจอร์ของเขานะฮะเป็นจุดเด่นของเกมนี้นะครับ ก็จะขึ้นตัวเลขนะฮะมันจะไม่ทำลายตัวไปในทันทีนะครับ มันจะมีโอกาสแตกได้ถึงสามครั้งนะครับ ในสัญลักษณ์ Y ของเกมนี้นะฮะก็มาดูกันนะครับเพื่อนๆว่าโอ้มา หมื่นเอ็ด แล้วนะครับ ตอนนี้ มันอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่านะครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมา bet ให้เพื่อนๆดูกันไปเลยแบบสะใจกันไปเลยนะครับว่าวันนี้ผมจะได้เงินไปสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ ทุกครั้งที่เข้าฟีเจอร์ free spin นะครับ เราสามารถ ได้สัญลักษณ์ scatter อีกแล้วก็จะได้เพิ่มจำนวนการหมุนนะฮะ เออไม่ใช่นะครับขอโทษขออภัยเพื่อนๆนะครับทุกครั้งที่ได้สัญลักษณ์ scatter สามตัวนะครับ ก็จะเข้าแปด free spin นะฮะแต่ว่าถ้าเพิ่มเป็นอีกตัวนึงเป็นสี่ตัวก็จะได้อีก อ่า สัญลักษณ์ละสองครั้งนะครับเป็นสิบ free spin นะถ้าเกิดเราได้สัญลักษณ์ scatter สี่ตัวนะครับเพื่อนๆส่วนได้ซ้ำอีกเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะได้ซ้ำได้อีกไหมในเกมนะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับ แหมพูดยังกับจะดวงดีขนาดได้ free spin ซ้ำนะฮะโอ้มาครับช็อตนี้เป็นยังไงครับจิกกันไปเรื่อยๆฮะจิกกันต่อไม่จิกแล้วนะฮะ ตีครับแม่มาสัญลักษณ์ตัวแพงด้วยเมื่อกี้ตีครับตีฮะคูณสี่สูงสุดคูณห้า มา ตีครับคูณสอง ตีอีกคูณสามผมก็ไม่รู้นะครับมันเรียกว่าจิกหรือตีนะครับคูณสี่แล้วมันเหลือเกินมาใส่ไปคูณห้านะฮะ เก้าร้อยกว่านะครับช็อตเมื่อสักครู่ ตีครับ ตีครับแหม มันจริงๆนะครับไก่สองตัวที่อยู่ข้างล่าง ไม่รู้จะเก่งสู้ไก่พี่แอดได้หรือเปล่านะครับ ที่แพนด้าแพนด้าไม่ไม่ค่อยชอบกีฬาทรมานสัตว์เท่าไหร่นะครับแพนด้าเป็นคนรักสัตว์นะครับ แต่มันก็คือกีฬานะครับมันเป็นการต่อสู้นะครับแต่ผมจะโดนคนตีไก่ด่าเอาต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าทำให้คน ที่เล่นไก่ชนไม่พอใจนะครับ ท่านไม่ได้ทรมานสัตว์นะครับแค่ผมไม่ชอบเฉยๆก็ทรมานแหละมาแล้วไก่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 มาแล้วครับสามตัวนะฮะแปด free spin มาดูกันนะครับ bet ห้าสิบบาทนี้จะได้เงินไปสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆมาดูกันครับ มาครับก็จะมีสัญลักษณ์ Y นะครับ เป็น sticky Y นะครับได้ถึงห้าครั้งเลยทีเดียวนะครับหนึ่งฮะหนึ่งช็อตเหลือสี่นะครับอย่างตัวเลขนะฮะอีกช็อตหนึ่งก็เหลือสามนะครับโอ้มีลุ้นได้ free spin ซ้ำด้วยนะครับในเกมนี้นะฮะเพื่อนๆอย่างที่เห็นนะครับตึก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 นะฮะสัญลักษณ์ sticky Y ก็ยังโอ้โหเป็นห้าเลยนะครับตึกตึกยังได้ลุ้นนะครับยังได้ลุ้นนะฮะ สัญลักษณ์ Y ก็ยังอยู่นะครับ sticky Y นะฮะ Y เหนียวหนึบนะฮะถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับ Y ติดผนัง Y Y ติดกาว <laughs> sticky Y นะครับ sticky แปลว่าเหนียวฮะ Y ข้าวเหนียวหนึบๆนะฮะ ก็จะเป็น เขาก็จะบอกเราว่ามันไม่ไปไหนนะฮะมันมันไม่สามารถทำลายตัวเองได้จนกว่าจะครบจำนวนนะครับฟีเจอร์พิเศษของเกมนี้นะฮะ ไปครับ เค กับ เก้า มา คูณ สิบสี่ นะฮะ ตัวคูณจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทุกครั้งที่เกมชนะนะครับ ครั้งละ สอง นะครับ เป็น สิบคูณสิบหก นะฮะ โอ้โห แปด free spin ฟาดมา เจ็ดร้อย นะครับ อย่าเข้าเลยดีกว่านะครับ ข้างนอกยังแตกเยอะกว่านี้ แพนด้าเซ็งครับ อย่างนี้ แพนด้าเซ็ง มาดูกันต่อนะครับเพื่อนๆ อ่ะ ผมจะปรับ bet แล้วนะครับเพื่อนๆ มาครับ อย่าลืมนะครับ ผมเอากำไรมาอัดนะครับ ผมไม่ได้เอาทุนมาปรับนะครับ มาครับ เดินไปเรื่อยๆครับ ก็อยากจะขอกำลังใจเพื่อนๆนะครับ ด้วยการกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะฮะ เพื่อได้เห็นคลิปแรกๆเลยนะฮะ เพื่อที่จะไม่ได้ไม่พลาดนะครับ ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ เพื่อนๆก็จะได้รับชมอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ อยากจะติชม อยากจะดูเกมอะไรนะฮะ หรือว่าไม่พอใจอะไรนะฮะ คนพากย์พูดมากเกินไปก็คอมเมนต์ไว้ได้นะฮะ จะนำมาปรับปรุงนะครับ แล้วก็จะแก้ไขทุกอย่างให้มันดีขึ้นถูกใจเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะ มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบเข้าไปตอบทันทีเลย แล้วก็ฝากกลุ่ม แพนด้าพารวยด้วยนะครับ โอ้ ช็อตนี้ได้มา สองพันสองร้อย นะฮะ ฝากกลุ่ม แพนด้าพารวยด้วยนะครับ เพื่อนๆ ใครที่อยากจะได้เทคนิคในการเล่นสล็อต หรือว่าอยากได้ช่วงเวลาแตกของเกม สมัครกันเข้ามาฮะ แอดไลน์กันเข้ามาฮะ มาคุยกันนะครับ แล้วก็กิจกรรมดีๆในกลุ่มมีแน่นอนนะครับ เพื่อนๆ สนุกแน่นอนนะครับ เชิญเข้ามาพูดคุยกันกับเรานะฮะ แพนด้าสล็อตนะครับ แพนด้าพารวยนะครับ มาครับ โอ้ ไก่ไก่มาอีกแล้วนะฮะเพื่อนๆ ยิ้มเลยครับ อย่างนี้ยิ้มเลย <laughs> มาดูกันครับ เมื่อกี้ free spin เข้าได้เจ็ดร้อยนะฮะ แย่มาก มา มาคูณสองนะครับ ทุกครั้งนะครับที่เราชนะเงินรางวัลนะครับ จะตัวคูณจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครั้งละสองนะครับ ส่วน Sticky Wild ก็มาถึงห้าครั้งทีเดียวนะครับ ในฟีเจอร์ มาครับ ช็อตนี้ยาวๆเลยครับ แตกยาวๆครับเพื่อนๆ มาแล้วนะครับ ช็อตนี้ฮะ super mega สถานเดียวนะครับ อย่างนี้สิถึงเรียกว่า free spin นะฮะ เมื่อกี้เข้า free spin ได้เจ็ดร้อยนะครับ ผมไม่เข้าใจเลย แตก free spin มาครับ ช็อตนี้ช็อตเดียว เจ็ดพัน ยังไม่หยุดนะ ไหลลงมา โอ้โห หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เพื่อนๆ ช็อตนี้นะฮะ มาสบายเลยฮะ อยากจะถอนเลยนะครับ เหลืออีกสองนะฮะ มาครับคูณสิบสี่นะฮะมาเถอะแตกมาหน่อยนะฮะอะไรแตกมาก็คูณสิบหกอะครับตอนนี้ฟีเจอร์เขาดีจริงๆนะครับ Rooster Rumble นะฮะเกมใหม่จากค่าย พี จี ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ น่าเล่นดีทีเดียวนะครับ ฟีเจอร์เด่นของเขาก็ครับ Sticky Wire นะครับมาครับตัวไก่ตัวแพงแตกไปนะฮะ มาครับตึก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 ลุ้นหน่อยฮะลุ้นหน่อยช็อตนี้ล่วงมาไม่มานะฮะโอ้โหจะเอาจะเอาอย่างเดียวเลยนะครับ ไปครับ ไปครับแหมเสียงตีปั๊บปั๊บดีจริงๆนะฮะครับ เอฟเฟกต์เขาดีนะครับเอฟเฟกต์เขาดีนะฮะ pgslot ครับทั้งภาพและเสียงไม่ผิดหวังแน่นอนครับ กราฟิกอลังการมากนะฮะ ถัดไปนะครับช็อตนี้ไหลไปยาวๆนะครับ โอ้เนี่ยแหละครับพอเข้านานๆแล้วมันก็จะนิ่งให้เราไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็ วันนี้ก็ได้มาพอสมควรแล้วล่ะครับเดี๋ยวผมคิดว่าผมอาจจะถอยนะครับเพื่อนๆอย่านิ่งสินะ นะฮะพอขู่มันว่าจะถอยจะเลิกนี่มาเลยฮะแตกดีเหลือเกิน พอแล้วครับวันนี้ก็เกินเป้าของแพนด้าไปเยอะนะครับวันนี้ ตั้งเป้ามาไม่ได้เยอะถึงขนาดนี้เลยแต่ว่าก็ ตั้งใจจะ ขอสักหมื่นหนึ่งนะครับแต่ว่านี่ก็เกินมาแล้วนะครับวันนี้ เนี่ยครับพอบอกจะเลิกเหมือนมันได้ยินนะครับ เอ ไอ นะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆ ก็ วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนดีกว่าครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าถูกใจคลิปนี้นะฮะฝากรบกวนกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะฮะแล้วก็ก็ฝากคอมเมนต์ พูดคุยกันฝากแชร์ด้วยก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆ จะกรุณาทำให้นะครับกดอะไรก็กดไปเถอะครับกดให้หน่อยนะครับ แล้วก็อยากฝากอีกอย่างนะครับเรามีกลุ่ม Panda พารวยนะครับให้เพื่อนๆมาเข้ากลุ่มพูดคุยกันนะครับอยากจะเชิญเพื่อนๆเข้ามานะครับมาพูดคุยกันสนุกสนานนะครับ แลกเปลี่ยนเทคนิคนะฮะใครมีเกมอะไรแตกดีผมเล่นเกมไหนอยู่แล้วมันแตกดีนะฮะผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆรู้อย่างรวดเร็วแล้วก็ อัปเดตกว่าใน YouTube นะครับ แล้วก็จะแจกตารางการเล่นทุกวันนะฮะ เราจะจัดเกมให้เลย เช้าเที่ยงเย็นบ่ายนอนดึก หรือว่าตอนนอนจะให้ผมจัดให้ด้วยก็ได้นะฮะ เล่นในฝันกันไปเลยทีเดียวนะครับ อะไรจะคลั่งเกมสล็อตขนาดนั้นนะฮะ ก็หากเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ลองเข้ามาพูดคุยกันนะฮะ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะได้เกมอะไร อยากดูเกมไหน ค่ายไหน ทิ้งคอมเมนต์ไว้ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาจัดให้เพื่อนๆหมดเลยนะครับ หรือเพื่อนๆอยากให้ผมทำมินิรีวิวฟีเจอร์ของเกมไหน หรือว่าต้องการข้อมูลอะไรของเกมไหนยังไง คอมเมนต์ไว้ครับ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ฮะ ทำให้อย่างกับลูกน้องเพื่อนๆเลยนะครับ สั่งผมได้เลยนะครับ ยินดีรับใช้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าผมเล่นที่ไหน ผมมีลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆก็ลองตามกันเข้าไปดูนะฮะ ลิงก์เดียวกันกับกลุ่ม แพนด้าพารวยนะครับ จะมีบอกไว้นะครับ ก็อยากฝากเพื่อนๆให้ติดตามกันเข้าไปดูนะฮะ ฝากด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ผม แพนด้าสล็อต เหนื่อยแล้ว ง่วงแล้ว ไปเติมเบียร์ก่อนนะครับ แล้วก็จะนอนแล้ว ให้เพื่อนๆนอนหลับฝันดีทุกคน สวัสดีนะครับ